ข้อมูลปัจจุบันในด้านธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญ เราสามารถได้ข้อมูลที่ทันท่วงที และเราสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นและแม่นยำขึ้น เพราะฉะนั้นยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่ เราก็จะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ตัดสินใจได้อย่างทันท่วงที Things on Net เราเป็นบริษัท IoT ที่เรามีโซลูชันที่ครบวงจร ตั้งแต่เรื่องของเครือข่ายที่มีครอบคลุมอยู่ 72 ประเทศทั่วโลก หรือเราเรียกว่าเป็น Sigfox Sigfox Technology เนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของการใช้พลังงานที่ต่ำเพื่อตอบโจทย์การใช้งานอย่างเต็มรูปแบบทางด้าน Industrial IoT เราให้คำปรึกษาวางแผนกลยุทธ์รวมถึงการนำไปใช้ เพื่อเก็บข้อมูลพวกสรรพสิ่งต่างๆ หรือพวกสิ่งของต่างๆ ที่สามารถลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างเสริมประสบการณ์ของลูกค้า Sigfox เราเน้นเทคโนโลยีเรียกว่าเป็น Low Power Area Network ตัวนี้มันสามารถใช้พลังงานต่ำ ปัจจุบันพวก 5G นะฮะมันใช้พลังงานค่อนข้างสูง แต่เทคโนโลยีของ Sigfox มันสามารถใช้พลังงานที่ต่ำกว่า แบตเตอรี่เนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 5 ปีถึง 10 ปี Cold Chain Management เนี่ยมีส่วนสำคัญในการดูแลควบคุมทั้งประสิทธิภาพ และก็คุณภาพของสินค้า โดยเฉพาะเรื่องของอาหาร เพราะฉะนั้นการควบคุมอุณหภูมิ หรือดูแลอุณหภูมิให้อยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะเป็นส่วนสำคัญ เราก็จะใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์เนี่ยติดไปตั้งแต่เรื่องของตู้แช่ต่างๆ รวมถึงรถบรรทุกและไปถึงที่หมายของคุณลูกค้า ตัวข้อมูลต่างๆ ทั้งความชื้นนะฮะและตัวอุณหภูมิของสินค้า จะขึ้นบนแดชบอร์ดหรือบนแพลตฟอร์ม ให้อย่างเราได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนั้นเรื่องของโลจิสติกหรือว่า supply chain เราต้องการส่งสินค้าจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง บางครั้งเราต้องการรู้สถานะของสินค้าว่ามันสามารถส่งไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่า เราสามารถติดตัวเซ็นเซอร์เนี่ยไปที่แพ็กเกจมันก็จะดูแลสถานะไม่ว่าจะส่งทางรถทางเครื่องบินหรือทางเรือ รวมถึงเวลามันเข้าคลังสินค้าแล้วมันก็จะรับรู้ครับว่าสถานะเนี่ยมันสามารถส่งจากต้นทางถึงปลายทางอย่างสมบูรณ์ เรามีโซลูชันที่ครบวงจร เรามีโซลูชันที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Healthcare Smart City Agriculture Real Estate เราให้คำปรึกษา เราวางแผนกำหนดกลยุทธ์ เรามีโซลูชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart Device Smart Connectivity Smart Platform รวมไปถึง Smart Analytics แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการให้บริการเช่าซื้อหรือเช่าใช้ตามรูปแบบของการใช้งาน โซลูชันของเราเนี่ยมันจะสามารถให้ข้อมูลอย่างแท้จริง เราจะเอาข้อมูลนั้นไปวิเคราะห์ต่อครับว่าพฤติกรรมของลูกค้าของแต่ละคนเนี่ยมันจะเอาไปตอบโจทย์เรื่องของการลดต้นทุนได้อย่างไร มันจะเอาไปใช้เรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะได้อย่างไร และมันจะเอาไปเพิ่มประสบการณ์การใช้งานของลูกค้าได้อย่างไรโซลูชันของเราเนี่ยมันจะสามารถให้ข้อมูลอย่างแท้จริง และอย่างครบถ้วนและครบวงจร หรือว่า tagline ของ Things on Net เราเรียกว่า Fact not Fiction